สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีท่ามาแนะนำนะครับ ใช้ก่อนวิ่งหรือว่าหลังวิ่งเสร็จ เพื่อ ยืดเส้นยืดกล้ามเนื้อช่วงขา ระหว่างขานะครับตรงนี้กับฝั่งนี้ แต่ผมจำชื่อท่าไม่ได้นะครับแต่ผมก็ทำแบบนี้มาตลอดนี่พอวิ่งเสร็จนะครับ รอบสองรอบ นะ เราจะถ่างขาอย่างนี้นะครับให้สุดนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อจะให้ ช่วงขานี้ยืดนะครับ เดี๋ยว ก็ใช้มือนะครับ ประสานกันอย่างนี้ ประสานยังไงก็ได้ซ้ายขวา อย่างนี้ก็ได้ครับ เอาที่สะดวก นะแล้วก็ยืดลงไปแบบนี้ครับ เนี่ยครับขาฝั่งนี้ก็จะเกร็งครับเนี่ย แล้วก็ฝั่งนี้ก็ตึงครับ ใช้เวลา ยืดกล้ามเนื้อ หลังจากวิ่งเสร็จหรือจะ วอร์มก่อนวิ่ง รู้สึกดีมากเลยนะครับ เราก็สามารถบิดตัวก็ได้ ทำสลับไปสลับมาครับ จับแบบนี้ก็ได้ครับ จับแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำ มีท่าอะไรก็จะมาแนะนำบอกเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้โอเค